สกรีนลูกค้าให้มากขึ้นแล้วคุณจะเหนื่อยในการปิดการขายน้อยลง ครูตองเห็นหลายคนนะ มาบ่นว่าเนี่ยเจอปัญหาที่ว่าลูกค้าหลายๆคนมาถามข้อมูล ถามราคา ถามรายละเอียดขอนู่นขอนี่ สุดท้ายเขาก็ไม่ตัดสินใจซื้อ สุดท้ายเขาก็หายไป ปัญหาเนี้ยเกิดขึ้นเป็นปกตินะ ถ้าคุณไม่สกรีนลูกค้าก่อน ว่าเขาเนี่ยเป็นลูกค้าที่ใช่ของคุณจริงๆหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคุณต้องสกรีนลูกค้าค่ะด้วยหลักสี่ข้อนี้ ข้อแรก money เขามีเงินมีงบพอไหม สอง time เขาต้องการมันเร่งด่วนแค่ไหน และต้องการมันเมื่อไหร่ สาม needs เขาต้องการมันจริงๆไหม และเขามีความต้องการอะไร สี่ decision เขาเป็นคนที่มีอำนาจตัดสินใจไหม หรือต้องไปขออนุมัติจากหัวหน้า หรือว่าไปคุยกับสามีภรรยา สิ่งที่คนขายส่วนใหญ่เนี่ยเขาคิดกันนะคะ ก็คือว่าคุณยังไม่อยากได้มันไม่เป็นไร เงินไม่พอไม่เป็นไร ตัดสินใจไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาโน้มน้าวเอง อย่าทำแบบนั้นค่ะ คุณต้องใช้เวลาให้ได้ผลลัพธ์ และมีประสิทธิภาพมากที่สุด อย่าใช้เวลาไปกับคนที่ไม่มีวันซื้อของคุณ แต่เอาเวลาไปใช้กับลูกค้าที่ใช่ คุณจะสกรีนลูกค้าได้ยังไง คุณต้องคุยกับเขาทางโทรศัพท์ ดึงเขามาคุยตัวต่อตัวให้ได้ อย่างน้อยคุณจะได้รู้ว่าเขาสนใจสินค้าของคุณจริงๆหรือเปล่า เพราะลูกค้าเนี่ยไม่มีทางรู้ว่าคุณค่าของสินค้าคุณเป็นยังไง ด้วยการดูจากภาพใน Facebook ในเว็บไซต์ของคุณ คุณอย่าเดาไปเองว่าเขาต้องการอะไร คุณจะต้องรู้ให้ได้ด้วยการถามคำถาม และถ้าเขาไม่มีคุณสมบัติทั้งสี่ข้อที่ครูตองบอกไปนะคะ ก็คือความต้องการเงินเวลาหรือว่าเป็นคนที่ตัดสินใจหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปเสียเวลาหรือเอาเวลาเนี่ยไปใช้กับเขา ให้เอาเวลาไปใช้กับลูกค้าที่ใช่ดีกว่าค่ะ